ทักษิณป่วยทิพย์คุกทิพย์ลืมลุงตู่กับวิษณุได้ไง ตอนที่หนึ่ง สามวันอันตราย สัปดาห์นี้มีประเด็นร้อนทางการเมืองที่ต้องจับตาอยู่สามเรื่องเป็นสามวันอันตรายที่ล้วนเกี่ยวพันมีผลกับทักษิณชินวัตรและรัฐบาล นายกอิงแพทองธาร ชินวัตร พฤหัสที่ สิบสอง มิถุนายน แพทยสภานัดลงมติยืนยันมติเดิมที่ลงโทษแพทย์สามคนที่ให้ความช่วยเหลือทักษิณชินวัตรไปเป็นคนไข้ป่วยทิพย์ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาล ตำรวจ ศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดพร้อมผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งทักษิณไปไต่สวนเรื่องติดคุกทิพย์ เสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน จะมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา หรือ เจ บี ซี ที่กรุงพนมเปญ เพื่อคลี่คลายปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ผลการเจรจาที่ออกมาจะเป็นตัวบอกว่าทำเพื่อชาติ หรือเพื่อผลประโยชน์ของใครกันแน่ เรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายน มีความเกี่ยวเนื่อง และจะมีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อตัวทักษิณ ข้อกังขาของสังคม ที่ว่าทักษิณได้ไปอยู่ที่ชั้น สิบสี่ เป็นเพราะป่วยวิกฤตจริง หรือมีการช่วยเหลือให้ไปอยู่สบาย ไม่ต้องติดคุก ซึ่งแพทยสภาโดยนายแพทย์ อมร ลีลารัศมี ประธานคณะอนุกรรมการสอบสวนเฉพาะกิจ ก็มีคำตอบให้แล้ว ด้วยการลงโทษ พักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม ของแพทย์สองคน ที่รายงานอาการเจ็บป่วยไม่ตรงกับความเป็นจริง และลงโทษว่ากล่าวตักเตือน อีกหนึ่งคน ฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมไม่เป็นไปตามมาตรฐาน แต่สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะสภานายกพิเศษแพทยสภา ได้มีความเห็นยับยั้งวีโต้ การลงโทษของแพทยสภา วันที่ สิบสอง มิถุนายน นี้จึงมีการประชุมแพทยสภา เพื่อยืนยันการลงโทษแพทย์สามคนตามมติเดิม ซึ่งต้องใช้เสียงสองในสามของกรรมการแพทยสภา คือต้องมีเสียงสนับสนุนไม่น้อยกว่า สี่สิบเจ็ด เสียง จากจำนวนกรรมการทั้งหมด เจ็ดสิบ คน มีรายงานว่าในช่วงที่ผ่านมา มีการล็อบบี้กรรมการแพทยสภา ในสายที่เป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข ให้งดการเข้าร่วมประชุม หรือถ้ามาประชุมก็ให้งดออกเสียง เพื่อไม่ให้มีเสียงสนับสนุนถึง สี่สิบเจ็ด เสียง ที่สำคัญ สมศักดิ์ เทพสุทิน บอกออกมาแล้วว่าจะเข้าไป กำกับในที่ประชุมครั้งนี้ด้วยตัวเอง โดยอ้างว่าจะไปตอบคำถามกรรมการแพทยสภา หากมีข้อข้องใจสงสัยว่าทำไมถึงวีโต้ จึงต้องจับตาว่าระหว่างการเมืองกับศักดิ์ศรีของแพทยสภา ใครจะเป็นฝ่ายชนะ และผลมติของแพทยสภาครั้งที่สองนี้ ก็จะมีผลต่อการใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ว่าทักษิณได้ติดคุกตามคำพิพากษาของศาลแล้วหรือยัง อย่างไรก็ตาม มีนักกฎหมายให้ความเห็นว่ามติของแพทยสภา ในครั้งแรกได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤต แต่ป่วยทิพย์ ดังนั้นผลการวีโต้จะออกมาอย่างไร ก็ไม่เกี่ยวกับข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นตามความเห็นของแพทยสภา และที่ต้องติดตามในวันที่ สิบสาม มิถุนายน คือเมื่อศาลฎีกาไต่สวนแล้ว จะมีคำตัดสินออกมาในวันนั้นเลยหรือไม่ และทักษิณจะไปศาลหรือไม่ ส่วนลุงตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตนายกกับวิษณุเครืองาม อดีตรองนายก เกี่ยวข้องอย่างไร กับเรื่องของทักษิณชั้น สิบสี่ โปรดติดตามตอนที่สองในวันพรุ่งนี้